สวัสดี FC ช่องสูตรหวยมหัศจรรย์นะครับ วันนี้มาพบกับ แนวทาง รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ตัวนี้จะนำสถิติข้อมูลหวยสัญจรนะครับ มาวิเคราะห์ดูว่า ตัวไหนเด่นนะตัวไหนรองนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากสถิติงวดแรกที่จับมาพอประมาณนะครับก็คือ งวดวันที่ 17 เดือน 1 ปี 61 นะครับ สัญจรวันที่ 1 เดือน 2 ปี 61 นะครับ ตัวที่เดินนะครับเราจะพิจารณาตัว 3 ตัวหลักคือหลัก ร้อยหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ 2 ตัวท้ายนะครับ ตัวที่ไม่จ้า สำหรับงวดนี้ครับตัวที่เดินนะครับ3นะครับ3นะครับ5นะครับ5นะครับ ก็คือลักษณะตัวเลขตัวนี้ก็คือจะใช้เป็น2ตัวบน2ตัวล่างจับคู่บินกันนะครับ ผลสรุปออก 53 นะครับ นะ ก็ถือว่าเดินมาตอนนี้อันนี้เป็นให้เป็นสถิตินะครับอย่าเพิ่งไป อะไรมากมายนะครับ สถิติงวดต่อไปนะครับเป็นของวันที่ 16 เดือน 5 ปี 61 สัญจรวันที่ 1 เดือน 6 ปี 61 นะครับ ตัวเด่นนะครับ ให้เป็น2หลักบนนะครับก็คือ 9 กับ 2 ตัวที่เข้ามาคือ 9 นะครับ จับคู่วิน ไม่เข้านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสถิติ สัญจรวันที่ 1 เดือน 8 ปี 62 นะครับงวดก่อนหน้าคือที่ 15 เดือน 7 ปี 62 นะครับปี 62 นะครับ ก็ออกไป วันที่ 16 นะครับ ตัวเด่นนะครับ 6 กับ 5 ก็มานะครับ จับคู่วินนะครับจับคู่วิน2ตัวนี้นะครับ2ตัวบนก็2ตัวล่างวินกัน ก็มาได้ 6 5 5 6 นะครับ ตัวนี้เข้านะครับเข้า ถ้าคิดแบบง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับสัญจรที่ 1 เดือน 7 ปี 61 นะครับ ก็ งวดก่อนหน้า 16 เดือน 6 ปี 61 นะครับ ตัวเด่นครับ 3 กับ 1 นะครับ 3 มานี้ แต่ว่าตัว 2 ตัวล่าง ไม่มานะครับมาอยู่ที่หลักร้อยนะครับอันนี้ไม่เข้า นะครับ แล้วก็อีกงวดต่อไปก็คือ วันสัญจรที่1เดือน9ปี61นะครับแล้วก็งวดก่อนหน้าคือ16เดือน8ปี61นะครับ แล้วก็มาดูซิจับคู่วินจะเข้าไหมเด่นครับ1กับ0ก็เข้าบนนะครับเข้าบน เข้านี่ครับ นะ ไปดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ วันที่16เดือน11เดือน1สัญจรที่1เดือน12ปี61ก็เด่น มานะครับ ตัวนี้ก็คือก็มานะครับแต่ว่าอยู่ แยกกันอยู่0มาบน6มาล่างนะครับอันนี้ไม่เข้านะครับ อย่างที่บอกครับเรื่องนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นงวดวันที่ ไม่หลุดเฟรม ต่อไปเป็นงวดวันที่สัญจรที่1เดือน12ปี62นะครับงวดก่อนหน้าวันที่16เดือน11ปี62นะครับ เด่น2กับ3 3กับ2นะครับ ก็จับคู่วินไหมก็เข้าครับ9 2 2ต่อไปนะครับ ต่อไปสัญจรวันที่ก็วันที่1เดือน9ปี62งวดก่อนวันที่16เดือน8ปี62ครับ ตัวเด่น7กับ6แล้วก็จับคู่วินกับ8กับ9เข้าไหม8 7เข้านะครับ มาง่ายๆแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็นงวดวันที่1/6ปี62เป็นสัญจรนะครับแล้วก็ งวดก่อนคือวันที่16เดือน5ปี62นะครับตัวเด่น2กับ6นะ7กับ1นะครับ7กับ1จับคู่วินไหม เข้า6 1นะครับนี่ ครับ ต่อไป ก็หามาพอสมควร ต่อไปนะครับก็เป็นสถิติงวดวันที่ สัญจรวันที่1เดือน3ปี62แล้วก็งวดก่อนก็คือ วันที่16เดือน2 62นะครับอันนี้ก็คือเดือน2สถิติใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ตัวนี้ครับเด่นบนเด่นล่าง บนไม่มานะครับ แต่ล่างมาเลยครับ ล่างมาเต็มๆแค่กลับตำแหน่งเฉยๆนะครับอันนี้ คู่วินไม่เข้านะครับ ต่อไปวันที่16เดือน2ปี63นะครับ เด่น03แล้วก็94นะครับ3มาครับ9มาครับแต่ว่าก็แยกกัน ก็คู่วินไม่เข้านะครับ แต่ก็แยกกันมานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น วันที่ วันที่1เดือน9ปี65เป็นสัญจรงวดก่อนหน้านี้ก็คือ16เดือน8ปี65จับคู่วินได้ไหม83คู่วินกับ42ก็เข้า32นะครับ นะ อันนี้เข้านะครับเข้า ต่อไปนะครับ ก็เป็น สัญจรวันที่1เดือน3ปี66นะครับงวดก่อนที่12เดือน2ปี62นะครับ มาไหมเดือน1กับ8อันนี้ไม่มาเลยนะครับไม่มา ต่อไปนะครับสัญจร วันที่1เดือน6ปี66แล้วก็งวดก่อนวันที่16เดือน5ปี66นะครับมาไหม เด่น0กับ3 9กับ9นะครับ ก็จับคู่วินนะครับเข้า09 09อันนี้เข้านะครับ นะ ส่วน ต่อไปก็คือวันที่1เดือน9ปี66นะครับเดือน8แล้วก็67จับคู่วินเข้าไหม7 8 เข้านะครับ ต่อไป ก็เป็นงวดวันที่1/12 ปี66นะครับ ตัวเด่น90แล้วก็14จับคู่วินเข้าไหมเข้า91ล่างนะครับเข้า มาถึงงวดที่จะถึงนี้นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็นถ้าดูจากลักษณะเด่นก็คือ9 4 9 5แล้วก็43นะครับ95กับ43ถ้ามาจับคู่วินก็จะได้ ชุด93 94 53 54นะครับ ส่วนจะมาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองไปย้อนดูสถิติของ งวดวันที่12 16เดือน2ที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่า ส่วนใหญ่จะ ไม่เข้าคู่วินนะครับพี่น้อง จะไม่เข้าคู่วินนะครับนะ วันที่12เดือน2เนี่ย วินเข้าไหมก็ไม่เข้า16เดือน2วินเข้าไหมก็ไม่เข้านะครับ วันที่12วันที่16เดือน2ปี66วินก็ไม่เข้าอันนี้ไม่เข้าสักตัวเลยนะ เพราะนั้นไอตัวเนี้ย ถ้าเราลองมาดูก็มันก็ไม่น่าจะชุดเนี้ย ไม่น่าจะ หรืออาจจะมาก็ได้นะครับ หรือจะเป็นชุดดับ อาจจะเป็นชุดดับก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู วิเคราะห์ดูว่า ตัวไหนน่าจะมานะ ถ้าจะเอาชุดตัวเลขพวกนี้มาวิเคราะห์ดูว่าตัวไหนน่าจะมานะครับก็ ถ้าดูนะครับ สีน้ำเงินเดี๋ยว ถ้าดู ดูเป็นตำแหน่งไปแล้วกัน หลักร้อยนะครับหลักร้อยเป็น6หลักร้อยล่าง หลักร้อยล่าง ตัว บน เนี่ย0 8นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ มาต่อกันนะพี่น้อง ก็มาดูชุดที่สรุปนะวินก็ลองไปจับดูถ้าเผื่อชอบนะครับตาม สถิติหวยสัญจรนะครับถ้า หลักหน่วยนี่เป็นเด่นหลักร้อยนะครับก็จะได้4 3 4 xx นะครับ3 xx นะครับจับคู่วินกับ นะครับชุด ที่ได้มาอาจจะเป็น 4 4 4 4 4 4 8 หรือว่า3ก็ลองจับดูครับ เอาไปเลือกดูตัวที่ถูกใจนะพี่น้องนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเด่นชนกับ ถ้ามันจะมานะ บนนะครับถ้าบน ถ้า2ชุดนี้ตรงกันก็จะมีอยู่94นะครับ แล้วก็54นะครับ94 54นะครับ94 54ถ้าชนกัน2ส่วนเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นตัวเด่นมานะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ถ้าจะอยากจะจับ3ตัวก็ลองดู9 4 9นะครับ หรือ3 9 4 3 4 9นะครับลองดูหรือ4 5 4 3 4 5นะครับ ถ้าชอบเบิ้ลหามก็4 9 4หรือ4 4 5นะก็เลขสวยค่อนข้าง พอสมควรนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่ง แล้วก็3 9 4หรือ3 4 5ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิป สรุปให้อีกคลิปหนึ่งเป็นสูตร ครบทุกตัวทั้งบนทั้งล่างนะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ